เฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> มึงอะไรเนี่ย วิ่งวนทำไมหลงทางแล้วเดี๋ยว ก็ greeting สวัสดีที่ดีเหล่าเกมเมอร์ทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับสู่เกม Nier Automata Part 2 แล้วนะครับ ขณะนี้นะฮะเราอยู่บนวงโคจรของนอกอวกาศนะครับ อยู่กับ 2B อีกตามเคยนะฮะ จาก part ที่แล้วนี่เราเข้าไปต่อสู้กับไอหุ่นยนต์ยักษ์โกลิแอตนะครับ แล้วก็ใช้ Black Box ร่วมกับนายเอสนะฮะ เสียสละตัวเอง ตุ้มตายห่า ตายห่ากันหมดเลย ตอนนี้ยังระลึกชาติอยู่ครับ ยังงงอยู่เลยฮะว่าเอ็กซ์รอดมายังไง สดชื่น บีขี้เกียจนิดนึง โอเค ลองสำรวจพื้นที่รอบนอก เอ้ย นี่มันห้องเรานี่หว่า ยังไงเนี่ย เปิดไม่ได้ครับ นี่อะไรเนี่ย ตู้กดกับข้าวเหรอ <laughs> ตู้กดอาหาร อ้าว เฮ้ย ยังไง
作戦は成功でしたね。
ภารกิจทั้งหมดสำเร็จไหมครับ
敵大型兵器は破壊され、
พวกกอริแอตเนี่ยทั้งหมดถูกทำลายแล้ว
敵支配地域への侵入経路が確保されました。
แล้วเราก็ยึดพื้นที่ของพวกมันได้
今後の
ตอนนี้เนี่ย เราที่สามารถ
9S。
ไอเอส
はい。
ครับ
ありがとう。
ขอบคุณนะ
最後に
ที่อัปโหลดข้อมูลของฉัน
私たちのデータを基地にアップロードしてくれて。
ไปที่ บังเกอร์ให้ อ๋อ สรุปก็คือว่ามันเป็นเหตุการณ์หลังจากนั้นจริงๆนะฮะ
ごめんなさい。
อ้าว ขอโทษด้วยนะครับ
その記憶を僕は持っていません。
คือ ผมจำเรื่องทั้งหมดไม่ได้เลย
あの地域は通信帯域が細かったですから。
ข้างล่างมันไม่ค่อยมีสัญญาณมากขนาดนั้นหรอก รู้ไหม
多分、あなたのデータをバックアップする時間しか
ผมอาจจะมีเวลาพอที่จะสำรองความจำของคุณ
確保できなかったんでしょう。僕の記憶は、
อ๋อแต่ของผมเนี่ย
あなたと合流する直前までしか残っていません。
มีแค่ก่อนที่เราจะเจอกันเท่านั้นเอง เวรกรรมจำเราไม่ได้ซะงั้น
そう。
เข้าใจละ
人類に栄光あれ。
อะไรวะเนี่ย ความรุ่งโรจน์ของมนุษยชาติ
人類に栄光あれ。
จินเจเอโคอะไร Glory of Mankind ทำไมต้องกำหมัดเลย แค้นเครื่องอะไรกันมา โยฮา for the glory of mankind
西暦
คริสตศักราชปี
5000
5012
人類の華やかな歴史に
ความรุ่งเรืองของมนุษยชาติ
突如終わりが訪れた。
ได้จบลงอย่างฉับพลัน
外宇宙から飛来したエイリアンによる侵略。
เมื่อโลกถูกบุกรุก ด้วยเอเลี่ยนจากนอกโลก
異星人たちの繰り出す兵器、
เหล่าเอเลี่ยนได้ปลดปล่อย
機械生命体によって
เครื่องจักรสายพันธุ์ใหม่
人類文明は壊滅。
ซึ่งทำลายความศิวิไลซ์ของมนุษย์จนหมดสิ้น
生き延びたわわずかな者たちは
เป็นการยากสำหรับมนุษย์ผู้รอดชีวิตที่อยู่บนโลก
月に逃げ延びることに。
พวกเขาจึงจำเป็นต้องหลบภัยไปบนดวงจันทร์คริสตศักราชปี
西暦5204
5204 โอ้โหข้ามมาหลายร้อยปีนะฮะ
衛星軌道上に敷設された基地群より
อ๋อ มนุษย์ได้ทำการตอบโต้
アンドロイドを使った反攻作戦が開始される。
ปล่อยทหารแอนดรอยจากฐานวงโคจร
十数回に及ぶ大規模降下作戦を経てもなお、
พื้นที่ที่เราอยู่นี่เอง แต่ผ่านมานานมากพวกศัตรูก็ทวีจำนวนมากขึ้น
決定的な打撃を与えるには至っている。
จนถึงตอนนี้เราก็ยังจัดการกับผู้บุกรุกไม่ได้
この膠着状態に陥った戦況を打破するために、
เวรกรรม นั่นคือทำไม กองกำลังโยฮาจึงยังคงอยู่
君たちヨルハ部隊は存在するのだ。
อย่างนี้นี่เองครับ
最終決戦兵器として
พวกเธอคืออาวุธที่สุดยอด
役割を果たしてほしい。
และคือผู้ที่จะหยุดสงครามนี้
は、承知しております。
เข้าใจแล้วค่ะ
健闘を祈る。
ลาให้สนุกนะ
人類に栄光あれ。
จินชินิเอโกเลยโอ้โห
人類に。
เพื่อความรุ่งโรจน์ของมนุษยชาติ
人類栄光あれ。
เอโกเลย ที่มันอะไรกันวะเนี่ยไอ้อะไรสรุปคือไอ้พวกที่อยู่ข้างบนนี่ไม่เป็นคนหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่คนใช่ไหมคนจริงๆนี่มีอยู่ไหมฮะหรือว่า Android ทำหน้าที่ปกป้องคนอ้าว 2B คุณได้ยินผมไหมจะเริ่มทำการบูตแล้วนะอย่างแรกลองปรับความสว่างเลยนี่คืออะไรกดอะไรให้กูกดอะไรกดมั่วแล้วเลื่อนไปเลื่อนมาอนาล็อกเลยอ้าวปรับความสว่างเอาละมาเริ่มกันเลยนี่ให้กูทำอะไรเนี่ยต้องการจะให้กูทำอะไรสว่างแล้วมึงจะเอาอะไรอีกมึงทำอะไรวะเนี่ยทีนี้มาลองตั้งค่าเสียงกันให้หมดสอนอะไรเนี่ยทำให้แน่ใจว่าคุณได้ยินเสียงของผม
聞こえますか？
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
もしも。
อุ้ยต้องการอะไรอ่ะกูเนี่ยโอเคช่างหัวมันครับติงต้องจริงนะฮะเกมนี้ขนาดโหมด setting ยังเอา เมื่อกี้นี้นายเอสบอกให้เรามาหาผู้บัญชาการนะครับบอกว่าผู้บัญชาการเรียกตัวด่วนเลยฮะเนื่องจากว่าเรานอนหลับนอนกลางวันไม่ได้ทำงานมาหลายวันฮะเราเรียกเข้าห้องเย็นทันที
ああ、2B か。
อ๋อ 2B เหรอ
メンテナンスは終わったのか？
ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
はい。ブラックボックスの暴走による敵殲滅。
การระเบิดแบล็กบ็อกซ์น่ะ อ๋อ
あまり無茶をするなよ。
มันเป็นเรื่องที่กล้าแล้วก็เสี่ยงมากรู้ไหม
メンテナンス明けで悪いが任務がある。
ค่ะ ถึงอย่างนั้นก็เถอะแต่ฉันมีภารกิจอื่นให้ฉันต้องการให้เธอไปที่พื้นผิวโลกแล้วก็
地上にいるレジスタンスたちと合流し、情報収集をしてくれ。
あれ、
ไปรวมกลุ่มกับผู้ต่อต้าน
レジスタンスとの連絡役。
รับทราบค่ะโอเคกูรีบไปเลยวันเวิร์กแล้วเกินกูจะลงโลกกันเนี่ยพุ่งไป
了解しました。
2B ไปแล้วค่ะจัดหนักจัดเต็มกันสักทีครับ
でも、
วันเวิร์กกันแล้วเกิน
どうして2B のような戦闘モデルが調査を担当するんでしょうか。
ว่าแต่ว่า 2B นะทำไมถึงคิดถึงจะส่งโมเดลนี้ขึ้นมาล่ะ
現地調査なら僕たちスキャナーモデルだけで十分なのに。
命令に文句を言わない。
คำสั่งนะก็ต้องเป็นคำสั่ง
はーい。
เข้าใจแล้วครับ อุ้ยปาดหน้าปาดซ้ายว่ะ level up เฉยเลยครับ
2B さん、
ดูบีสร้าง
今回から新装備が搭載されています。
ตอนนี้เนี่ยฉันได้ติดตั้งอาวุธประเภทใหม่ขึ้นไป
使用方法を表示しますので確認してください。
了解。
เอาล่ะลองทดสอบใช้ดูกด L1 เหรอ Dissolry ไหนกูลองยิงดิ ยิงไม่ทันยังไม่ได้ลองเลยยังไม่ได้ลองของเลยโอเคลองดูโอ้โหยิงรอบตัวนี่ว่ะต้องไงแล้วครับดันใช้ไปก่อนแล้ว ลูกเข้มๆนี่ไม่ยอมแตกง่ายๆจัดเลยมาว่ะซ้ายขวาหมุนหาข้าง มาเพียบนายเอสมึงทำอะไรเนี่ยยืนแทงเหรอ ไม่ได้แทงเลยเนี่ย ช่วยกันหน่อยเพื่อน ยิงรอบตัวเลยเนี่ยตอนนี้หมุนรอบทิศเลยครับ เอายังไงดีกดค้างก่อนเลยโอ้โหไม่แล้วคอปเตอร์ไม้ไผ่ยังไงดีอีกตัวนึงปล่อยเลเซอร์ นายเอสช่วยยิงหน่อยดีนายเอส เอาทีละกระจิ๋งทำไมเนี่ย อัดเข้าไป นี่มาไม่ไหวแล้วกด missile ก่อน แต่แป๊บเดียวร่วงว่ะแรงมาก เป็น ulti ชั้นยอดเลยฮะ ขี่หุ่นในนี่ลงไปบนพื้นดินเลยได้ไหมเนี่ย โดนบ้างละ จะเรียกแล้ว มาเลย
バンカーより 2B さんへ飛行ユニットの降下地点を設定しました。
บังเกอร์ถึงซูบีค่ะ อ๋อโอเค
レジスタンスのキャンプよりちょっと離れた場所なんですが、敵への情報漏洩を防止するためなので我慢してください。了解。頑張ってくださいね。
ส่งพื้นที่ landing ครับ ส่งพื้นที่ลงจอด โอเค ลงจอดเรียบร้อย นำทีมโดย ยายส้มตึก 2B และ 9S มาส่งได้แค่นี้ครับถ้าไปลึกกว่านี้อาจจะเจอกับศัตรูได้นะฮะทางหน่วยเขาบอกมาอย่างนั้น เก็บก่อนเลยเอาเลิกชัย Crystal Obtain โอ้โห ให้ไปทางไหนวะเนี่ยมันโคตรกว้างใหญ่ไพศาล โอเคขึ้นตึกมาแล้วครับจังหวะนี้ อะไรเนี่ยเอาเบรกทำไมโหอารมณ์สะดุด โอ้โห ให้ดูบรรยากาศฮะ ชีวิตโคตร slow life city ruin เมืองรกร้างนะครับ เมืองทิ้งร้างหรือเปล่าเมืองทิ้งร้างมัน abandon นี่หว่า
目標地点を確認。マップにマーク、推奨、
โอเค location target
目標地点への移動。
mark เข้าไปที่แผนที่ โอเคครับเราจะเห็นไอ้สัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยมขลำตัดสีแดงขึ้นที่ minimap นะฮะ เพื่อที่จะเป็น objective ของเราเป็นภารกิจของเรา โอ้โหอยู่สักหลุดขอบเลย และนี่ใครทำอะไรไว้พาดสะพานทอดพาดสะพานทอดสะพานเอาไว้ฮะ นี่อะไรเนี่ยศพใครวะ ฮักฮิ แฮกฮิ อ๋อเราเลือกที่จะ pray เพื่อจะ full restore ตัวเรานะครับ หรือว่าจะ retrieve เพื่อ เอาพลัง3อัน อุ้ยอะไรวะเนี่ย อย่างกับ Dark Souls โอ้โห โคตรโคตรกว้างครับ สบายใจแล้วกู ซื้อมางานนี้ตัดกันขี้แตก ค่อยๆลง โอเคระวังกระโปรงเปิด นายเอ็ดนี่มันโดดลงมา มันไม่แข้งขาไม่เจ็บเลยฮะ มีทั้งกวางศัตรูแล้วก็พวกสัตว์ป่าด้วยนะ โอ้ยมันช่างกว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกิน โลกใบนี้ มีต้นไม้และมีสัตว์ป่า อู้ขออีกที โอเค อูวิ่งมาโคตรไกลครับ เอาเวรกรรมผิดทาง มาดูกันนี้ กลุ่มต่อต้านใช่ไหม อย่าต่อต้านเรานะ เรามาเพื่อ Glory of Mankind เราแก๊งโยฮานะเว้ย ชีวิตโคตร slow life ครับ จริงด้วย แคมป์ผู้ต่อต้าน ทำไมคนพวกนี้ไม่ขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์ไงหมดเลยวะทิ้งโลกแม่งไว้
ここがレジスタンスキャンプか。
ที่นี่ก็คงจะเป็น
まずリーダーに情報を聞いてみましょうよ。
แคมป์ของผู้ต่อต้านนะ อย่างแรกก็คงต้องไปคุยกับหัวหน้าก่อน แล้วใครเป็นหัวหน้าวะ จะรู้ไหมเนี่ย จะไปตัดสรุปไหมอันนี้หรือเปล่า ลองดูดิ นายเธอเป็นคนใหม่ที่นี่เหรอ ไม่ใช่ มึงก็ไม่ใช่ ถามกูเป็นใคร เอ้าแล้วนี่อะไรใส่หมวกแปลกเธอเป็นทหารของโยฮาเหรอ ไปคุยกับหัวหน้าเราก่อนสิ ไอ้นี่ก็ไม่ใช่ เวรกรรม นี่มันคนขายของ โอ้โห นี่ไง เพิ่งจะขึ้นมาครับ
お前たちは
เธอ
2号。
หมายเลข2
あれ、2B のことを知ってるんですか？
คุณรู้จัก 2B ด้วยเหรอ
いや、
ไม่หรอกก็เห็นว่าบังเกอร์บอกมาน่ะ
バンカーから連絡が来てたからだ。私の名前はアネモネ。
ฉันชื่ออเนโมเนะ
この辺り一帯の
เป็นหัวหน้าที่นี่โอเคกูสบายละ
アンドロイドレジスタンスを取りまとめている。バンカーから話は聞いている。このエリアの調査担当になったらしいな。
เธอคงจะได้ยินเกี่ยวกับหน่วยลาดตระเวนของเราบ้างล่ะ
情報は
ฉันแน่ใจว่ามีอะไรมีของอยู่ข้างหลัง
私よりも他の連中の方が詳しいだろう。私を通さなくていいから好きに聞いてくれ。
เวรกรรมโดนดึงครับไม่ให้เก็บ <laughs> โอเค feel free สรุปง่ายๆคือกูต้องมาบำเพ็ญประโยชน์ เริ่มคุยจากไอ้นี่ก่อนเลยครับ Weapon Trader ฮะ ไม่ช่วยเขา เขาก็ไม่ช่วยเราครับ โอ้โห ช่วยได้มากเลยจริงๆ ช่วยไปหาอุปกรณ์ให้ฉันหน่อยนะ พอดีมันขึ้นสนิมแล้วเนี่ย เวรกรรม มึงผิดตั้งแต่มึงมาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ย โอ้ย นี่คนนึงครับ Owner Shop ฮะ โอเคจัดไป
目標地点の情報を入手。
เยอะเหลือเกิน โอเค มีคนโทรมาอีกครับ
オペレーター60より 2B さんへ
Operator 60 ถึง 2B
定期連絡の時間です。
こちら2B、
กำหนดการเป็นยังไงบ้าง
異常なし。
ไม่มีอะไรจะรายงาน
それは良かったです。
ก็ยังไม่ได้ทำงานอะไรเลย
今日の地球の天気はいいですか？
<laughs> ดีใจที่ได้ยินนะ
問題なし。
อากาศเป็นยังไงบ้าง
それは作戦に関係する情報？
ทำไมสนใจด้วยเหรอ
いえいえ、そうではなくて、
ไม่หรอก แค่
天気がいいと気分がいいのかなーなんて。
มันอาจจะดีถ้า
気分が良くても良くなくても作戦には関係ない。
อากาศดีน่ะ ความรู้สึกดีเนี่ย ไม่ได้ทำให้ภารกิจสำเร็จหรอก
2B さんらしいですね。
แหม สมกับเป็นคุณ 2B เลยนะ
それではまた。
งั้นเอาไว้คุยทีหลัง เมาส์มอยตามภาษาสาวๆใช่ไหม ดูเหมือนภารกิจของเราครับ การบำเพ็ญประโยชน์ของเราฮะ จะต้องไป โอ้โห สะดุดอีกแล้ว <laughs> นี่วิ่งผ่านพุ่มไม้นี่ ถึงกับตัวเอียงเลย นะฮะ ต้องไปที่จุดแดงนั่นเอง ภารกิจของเรา เอาอีกแล้ว โอ้โห เกโรริ 42 เกโรริทีครับ แหวบ เราจะได้พลังไหมฮะ นี่ฮิวด้วย แล้วก็ได้เงิน ได้ตังค์ด้วย เห็นไหมครับ เป็นคนดีมันดีอย่างนี้นี่เอง เพื่อ มามะ วงกลมจุดแดง มาหาอะไร เยือก เรียบร้อยแป๊บเดียวแตก ตัวนี้ยิงก่อนเลย วิ่งทะลุพุ่มไม้เลย โอ้โห ลูกพี่ใหญ่ ยังไง ว้าว กดออก ปงไปปงเปง ตอกส้น ถึงกับหน้าสั่น เอ้า เดี๋ยว นี่กูไม่ได้อะไรเลยเหรอ เฮ้ย มาที่จุดแดงแล้วนะเนี่ย โอ้โห ชีวิตโคตรอดสูครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง อยู่ไหน ส่งอะไรมา เร็ว เดือ การคอไปเลย อุ้ย โอ้ย มาที่ไหนแล้ววะเนี่ย มันไม่มีอะครับ งงมากเลย ตรงนี้อะไรขึ้นทางด่วน เกมมันค่อนข้างจะเปิดกว้างมากครับ เรียกว่าโคตรกว้าง สไตล์แบบ RPG ผิดคาดเลยเนี่ย ที่แรกนึกว่าจะเป็นเกมแบบบูล้างผลาญแบบ linear เป็นด่านแคบๆอะไรอย่างเงี้ย จริงนี่คือ โอ้โห กว้างมาก นะครับ เรียกว่าถ้าจะเป็น Open World เลยอะ อันนี้วันที่อะไร ที่ไหนมันคืออะไร จริงๆผมเล่นมาหลายชั่วโมงแล้วฮะ โคตรฟาร์ม เฮ้ย โรงงานเก่าเว้ย เฮ้ย ตรงนั้นมีของนะฮะ เฮ้ย ดาบว่ะ ดาบของเราอะ โอ้ แจม โอ้โห โชคดีนะเนี่ยที่กลับมาตรงนี้ วิ่งมั่วจนมาเจอของดีฮะ เรียบร้อยว่ะ คุณได้รับ Victorious Sword Victorious Tragedy นี่อะไรศพใคร เก็บหน่อย Auto Use Item +1 โอ้โหอะไรเนี่ย ของมาเพียบ ยานู่นนี่นั่น โอ้โหของ quest ด้วย โอ้โห โอ้โหมานี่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  เห็นไหมครับ เราต้องปฏิบัติตัวเป็นคนดีฮะ ให้อาหารสัตว์ แล้วเขาจะยอมให้เราขี่นะครับ มา ไปบูล้างผลาญกันดีกว่าเพื่อน ใช่ไหม วิ่งเอาไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวกระโปรงเปิด ขี่วัวไปดีกว่า วัว <laughs> วางมูดไม่ใช่เหรอ ละลายก่อนเว้ย เลี้ยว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  ไงล่ะ ไงล่ะ อย่าดูถูก อย่าดูถูกพลังของสัตว์ป่า โอ้ย ใจเย็นลูกพี่ อีกนิดเดียวแล้ว มา เอาเวรกรรม ความเร็วไม่ถึง ชาร์จใหม่ครับ เอาอุโมงค์เร็วก่อน เอาอุโมงค์ความเร็ว สอยไปเลย อีกตัวหนึ่ง มา เจอกันหน่อย โป๊ะเข้าไป โอ้ย ตก อุ้ย อย่าทำ ไอ้บ้า เก็บมา ตรงนี้มีที่แดงๆครับ
武器屋さんが言ってたのは
มาทุกที่จริงๆ
この辺りですが、
ที่
機械生命体を確認。
นี่สินะที่ Weapon Trader เขาเป็นคนบอก
しかも適正反応であります。
โอเค ถ้างั้นเรามาถูกที่แล้ว อุ้ย เดี๋ยวก่อน นายเอสมึง ชอบมาคุยตอนกูสู้ทุกทีเลย เห็นไหมเนี่ย โอ้ย เดี๋ยว โอ้ย รอดได้ไงไม่รู้ครับ สงสัยจะมาถูกที่แล้ว นี่แน่ทะลุ2ตัว ดีมากนายเอส แทงไว้ก่อนนะ ขาคู่ เตะก้านคอ เฮ้ย หลบก่อนครับ อุ้ย มีแต่ดาบเล็กเนี่ย ยิงเข้าไป เรียบร้อยนะสั่น สบายใจแล้วงานนี้ โอเค เอาไปเลยลุง ปัญหาเยอะเหลือเกิน เรียบร้อยครับ เสร็จ1 quest เว้ย อะไร เกือบลืมไปเลย เกือบลืมให้ของเลยถึงว่าตบเกียนแตก ไอ้ลุงนี่นี่ โอเค เดี๋ยวเราลองซื้อของนะฮะ นี่ไง บิสเบน ดาบเทพ แค่10,000 ตรงนี้มีอีกจุดหนึ่ง มา อาวุธกูมาแล้วตอนเนี้ย ดาบคู่ไงล่ะ อุ้ย เดี๋ยวก่อนลูกพี่ อย่า นี่ไงล่ะ ดาบใหญ่ก็มี อุ้ย กดโอไม่ทันว่ะ นี่ อยู่ไหนวะ เล่นมานานแล้วนะเนี่ย หาไม่ได้เลย อุ้ย โอเค เก็บก่อนครับ อู้เยี่ยมได้ละ small gear 1อัน
よし。
เยี่ยม
これで道具屋さんに頼まれたものは
เอาละ ดูเหมือนจะได้ของทุกอย่างที่
全て集まりましたね。
supply trader ต้องการแล้วนะ เฮ้ย เอาไป เห็นกูเป็นอะไรวะ กูมากอบกู้โลกนะเว้ย ไม่ได้มาเป็นนักเก็บเลเวลทำ quest โอเค เรียบร้อยครับ จบไปอีก1 quest Commander จะเอาอะไรอีกครับ โอ้ ฉันก็อยากจะขอร้องเธออย่างหนึ่งน่ะ มีหุ่นยนต์ที่อันตรายอยู่ในพื้นที่ทะเลทราย มันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างใหญ่มาก จะได้ยินว่าโยฮาชอบไปดีในเรื่องด้านสำรวจใช่ไหม เวรกรรม <laughs> โอเค เราดูเหมือนต้องไปแล้วครับ ไปพื้นที่ทะเลทรายเหรอ คว้าก่อน อย่าลืมเก็บของหัวหน้าด้วย อย่าลืมขโมยของ อุ้ยผิด เดี๋ยวไม่เนียน Small Recovery โอเค อ่าฮะ เดี๋ยวเราไปเมืองทะเลทรายกันดีกว่าเนาะ ใครโทรมาเนี่ย
ポッド042 から
พอร์ต 042 ถึงโอเปอเรเตอร์
オペレーターへ。レジスタンスリーダーより指定のあった場所の座標データを確認。
ตอนนี้เรายืนยันพื้นที่ของกลุ่มต่อต้านแล้ว
オペレータよりポット042へ。
เข้าใจแล้ว 042
座標データ確認。目標地点にマーカーをポイント。
โอเค ทำการ mark พื้นที่
砂漠は気温が高く、日差しも強いですから補給が難しくなります。
พื้นที่ทะเลทรายเป็นพื้นที่ค่อนข้างร้อนและเป็นที่ที่อันตรายค่อนข้างยากนะ 2B
ちゃんと準備してから行ってくださいね、2B さん。
ขอให้แน่ใจว่าคุณมีอุปกรณ์ supply เพียบพร้อมแล้ว มีเต็มอะตอนนี้ครับ ตุนมาอย่างเยอะครับ อาวุธก็พร้อมฮะ พื้นที่ทะเลทราย นี่จะเปิดพื้นที่ใหม่แล้วแหละ มา เริ่มเรียกแท็กซี่กันก่อน ไปมึงไม่ต้องกินละ <laughs> เอาอาหารมาล่อครับ อย่าขวางทางเว้ย ไม่เห็นเราเปิดทางด่วนอยู่ ชนเข้าไป เรียบร้อยฮะ โอเคพอดีกว่าครับ เสียเวลาโคตรแล้ว <laughs> เฮ้ย พื้นที่เริ่มเปลี่ยนแล้วว่ะ เป็นทะเลทรายแล้วฮะ ฮึบ เซฟก่อน จริงๆ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ผมเคยเปิดพื้นที่ตรงนี้มาแล้วฮะ เนื่องจากทำอีก quest หาอะไรของอีตาลุงสองคนเนี่ยแหละ เว้ย เล่นเอาลำบากเลย อ้าว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> มึงอะไรเนี่ย วิ่งวนทำไมหลงทางแล้วเดี๋ยวพากลับบ้านให้เอ้ย อุ้ยมาแล้ว นี่ เดี๋ยวพาส่งกลับบ้านให้ นี่พากลับจุด save โอ้โหสิกรรมด้วย เติมเลือดก่อนเลยครับจังหวะนี้ โอ้ยกวางมันชนแรงจริงอะเนี่ย กวางมูส โอ้ยเมืองใหม่เว้ย ตึกรางบ้านช่องนี่เน่าเลย เอาใครโทรมาอีกแล้วฮะ
月面人類会議より
อะไรเนี่ยสภาของมนุษยชาติ
地上で奮戦しているアンドロイド諸君に告げる。
ส่งข้อความมา ถึง Android ให้มีความกล้า
現在、
เพื่อต่อสู้บนพื้นผิว
機械生命体との戦闘は膠着状態にある。
อ๋อเราจะต่อสู้กับพวกเครื่องจักร
長期にわたる戦闘により諸君も疲弊していることだ。
สงครามนี้ยังคงลงไปอีกไกลคงดำเนินต่อไปอีกไกล
だが諦めずに奮闘を続けてほしい。
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เราจะมายอมแพ้
地球の奪還は
จงจำไว้
月面にいる数十万の人類の悲願なのだ。
ผู้คนหลายล้านพันคนที่อยู่บนดวงจันทร์ ไม่ต้องการอะไรนอกจาก
人類に栄光あれ。
ได้หวนกลับไปที่ยังโลก
人類会議の放送は
เพื่อความรุ่งเรืองของมนุษยชาติ
いつも堅苦しいですね。
เมื่อกี้นี่เป็นบอสแคสนะครับคือออกอากาศนั่นเองออกอากาศปลุกใจ
報告。アクセスポイントからメール受信の連絡。
นี่ ไง ว้าวทำอะไรเนี่ยไม่มีอะไรให้เลยไม่มีอะไรเหลือ ทำอะไรเนี่ยนี่ตัวอะไรเนี่ย นี่โอ้แม่งตบเกียร์แตก เก็บของก่อน ไกลเหลือเกินนะฮะจังหวะนี้ ไปลางฟันแทง นี่ อุ้ย นี่ยังอีกยังอีก มันค่อยๆหายไปทีละชั้นใช่ไหม อุ้ย เยอะแยะเหลือเกิน ฟาร์มเข้าไป สไลด์ ตีเข่า ว้าวอีกตามเคยโอ้ยสะดุดหิน มีสะดุดหินด้วยนะเนี่ยเกมนี้ โอ้โหเงื้อมาแต่ไกลเลยลูกพี่ ยังไงคอมโบกับอากาศ เรียบร้อยรู้เรื่องแล้วจังหวะนี้ แหมยังไงก็ถ้าเกิด แปลผิดพลาดยังไงแปลไม่ครบเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าเกมมันค่อนข้างเร็วนะครับ มันเป็นเกมแอคชั่น แล้วเปิดภาษาญี่ปุ่นด้วยเลย พึ่งหูไม่ได้ฟังภาษาญี่ปุ่นไม่รู้เรื่องต้องก้มไปอ่านซับนะฮะบางทีก็ไม่ทันเหมือนกัน เฮ้ย ขาคู่ แจ่มเลยฮะ โหนี่ บางทีก็วิได้ชิปว่ะ ชิป ชิปเต็มไปหมดเลยงานนี้ไม่มีหายแน่นอน Auto use item obtain คว้าไปแล้วครับจังหวะนี้ ยังไงเนี่ยให้เรามาที่เมืองทะเลทรายดูเหมือนนี่เป็นแค่เขตชายแดนเองนะเนี่ย เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับ ระหว่างเมืองกับทะเลทราย ระบำดาบคู่ กดปุ่มสลับเยี่ย แจ่มแมวอุ้ย กดอะไรเนี่ย ศัตรูไม่ค่อยหลากหลายเลยเว้ย งัดซะเลย เดี๋ยวของหล่นเก็บก่อน โบเคนคี อุ้ยโอ้โหโป้งเหน่ง โอ้ยเอาใหม่ มา กวาดล้างให้หมดจะได้เป็นการฟาร์มไปเลยครับ เวลไปเลย งัดกลางอากาศ อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวใจเย็นลูกพี่ ตัวนี้ตัวใหญ่งัดไม่ขึ้น ไปเลย โอ้เยี่ยมมากนายเอสสุดยอด นายทำดีมาก กดโอเข้าไปเรียบร้อย โบะเข้าไปถึงกับงง ไอ้ท่าดีๆนะ ทำออกมาดูดี แต่พอใช้จริงนี่ไม่เกิดเลยครับ <laughs> แย่จริงๆเลย ดูมีวี่แววครับสงสัยต้องตัดกันขี้แตกเลย เพราะว่า ชั่วโมงเล่นของผมตอนนี้2 ชั่วโมงครึ่งแล้วครับ ไม่อยากให้เสียเวลาไม่อยากให้คุณดูเบื่อ อุ้ย นี่ เอามาเฉพาะตอนบูบูมันๆยังไงล่ะลูกพี่ เหลืออีกติ่งหนึ่งเหลือไว้ทำไม ขอล้านหน่อย วิ่งจ้ำกันไหมครับ เค save ด้วย จริงๆเราสามารถที่จะ save หน้าตู้กดน้ำได้นะฮะหรือว่า ต้องให้หัวมุม ขวาบนจอของเราฮะขึ้นว่า saving possible นะฮะคือว่ามันมีเหมือนสัญญาณ Wi-Fi นั่นเองนะฮะเราก็จะอัปโหลดข้อมูลไปโอเค มาถึงจุด quest กันดีกว่า ว่ายังไงครับพี่สาว
リーダーから話は聞いてるよ。
หัวหน้าบอกฉันแล้วล่ะ
私の名前はジャッカス。
ชื่อของฉันชื่อแจ็คแอสยินดีที่ได้รู้จักนะ
よろしく。砂漠の機械どもを退治してくれるって？
ได้ยินว่าจะจัดการกับพวกหุ่นยนต์ในทะเลทรายอย่างนั้นเหรอ
じゃあ封鎖している入り口を開けなきゃね。
แต่อย่างนั้นก็คงต้องเปิดทางเข้าก่อนแล้วกัน
ええ。でも、どうしてこんな変な場所にいるんですか？
ดูเหมือนว่า อ๋อแล้วว่าแต่ว่าคุณมาทำอะไรที่เนี่ยครับคุณแจ็คแอส
ああ、これ
อ๋อ เรื่องนั้นน่ะ
これはね、
โอ้โหน้ำสั่น
巻き込まれたら危ないよね。
เวรกรรมจริงๆ
あんまり無理しないようにね。
พยายามอย่าทำตัวเป็นฮีโร่ซะล่ะสายไปแล้วล่ะเรามันคือผู้กอบกู้ เปิดทางให้แล้วครับ งานนี้ ทางสะดวก สะดวกจริงๆมีคนระเบิดให้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเมืองทะเลทรายกันใช่ไหมป้ายหน้า อุ้ยสะดุด
封鎖しているゲートを爆発で開けるなんて乱暴な人ですね。
อะไรวะ คนอะไรนะเปิด กำแพงเหมืองได้ง่ายๆขนาดนี้โอ้โหสะดุดอีกแล้วบอกแล้วอย่าใส่ส้นสูงใส่ส้นสูงเดินทะเลทรายมันเดินยากอุ้ย New Enemy อุ้ย อย่าผลักใครผลักวะ นี่งัดซะเลย ผมก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าเปลี่ยน skin เฉยๆเก็บของกันครับ จริงไอ้พวกหินเล็กหินน้อยเนี่ยมีผลนะฮะ เดินนิดหน่อย อุ้ยหลบก่อนหลบอู้นั่นไงสลุดสลุดสลุดสะดุดละลิ้นพัน เฮ้ย โอ้ มาถึงแล้ว ทะเลทรายอันร้อนผ่า แจม เอาละสำหรับความสนุกในเกม Nier Automata ใน part ที่ 2 นี้นะครับ ผมกับ 2B นะฮะคงต้องขาลาขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะ Thank you sit down ฮะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ยังอีก ยังจะมาลบอีกขาอ่อนจริงๆเลย